กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมกับรายการ Midnight Rider นะครับผู้หญิงดีได้ผู้ชายดูดีนะครับ โอเคครับวันนี้เราจะมาทำการสานฝันเหมือนเดิมนะฮะ โอเค โอเคพอดีมาบวก ผมบวก อีบา 2015 ติดไป ยา4บวก4ไปใช้3บวกกัน1นะฮะ โอเค วันนี้ เราก็จะมาสังหาร4บวก2สราตันอีบาฮิวิตปี 2015 นะจ๊ะ ทีนี้ไมค์กากก็ขออภัยนะฮะใจเย็นๆครับผม เดี๋ยวเราจะไปสานฝันกันเหมือนเดิมครับ4บวก2ครับ เราจะเอาชนกันสัก5ทีเหมือนเดิม5ทีเหมือนเดิม 1เพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นไปก็5ทีเหมือนเดิม2นะฮะ3นะครับ4นะฮะ และ6ครับ5นะฮะไป ฮึบ แสงม่วงมาว่าแต่ฟัก อ๋อ เป็นจังสั้นล่ะ เป็นจังสั้น เย็ดแค่ เอาเรื่อง ว้าว เอาเรื่องไหมล่ะ เอาเรื่องมาล่ะ เฮ้ยฮะ อารมณ์แบบตอนนี้หลับฝันดีแล้วฮะ โอเคครับ ขอบคุณที่รับดูคลิปจนจบครับ สวัสดีครับ